เรียนผู้ปกครองที่เคารพ และสวัสดีลูกนักเรียนที่รัก กับผม นายพงศักดิ์สังถาวร ผู้อำนวยการโรงเรียนสงขลาวิทยาคม การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญช่วยยกระดับสติปัญญา และจิตใจของมนุษย์ โดยเฉพาะเยาวชน โรงเรียนสงขลาวิทยาคมเป็นขุมพลังทางปัญญา สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม มีสุขภาวะที่ดี ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ก้าวทันเทคโนโลยี และวิถีแห่งอาเซียน มุ่งสู่มาตรฐานสากล จัดการศึกษาให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ในโอกาสนี้กับผมขอให้ลูกนักเรียน บอกกล่าวข้อมูลของโรงเรียนสงขลาวิทยาคมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมและน้องๆที่กำลังจะเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นม.1 และม.4 ทุกคนนะคะ พี่ชื่อว่านางสาวเบญจวรรณชูประดิษฐ์ชื่อเล่นชื่อว่าพี่ไม้ในวันนี้นะคะ พี่จะพาน้องๆเนี่ยมาทำความรู้จักกับโรงเรียนสงขลาวิทยาคมกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์และวิสัยทัศน์ของโรงเรียนสงขลาวิทยาคมค่ะ ว่าวิสัยทัศน์ของโรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะคะ มีทิศทางไปทิศทางไหนบ้างและพร้อมแล้วไปฟังพี่ปิมกันเลยค่ะ
大家好，我叫วิชยดาจันทสละ可以叫พี่ปริม是高中六年级的学生，欢迎大家来到我们是宋卡维大学校读书，谢谢大家。สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ปริมนะคะ วันนี้พี่จะมาพูดถึงสัญลักษณ์ของโรงเรียนสงขลาวิทยาคม สัญลักษณ์ของโรงเรียนสงขลาวิทยาคม คือ รูปเหรียญกษาปณ์เมืองสงขลา โดยถูกใช้ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จัดอยู่ในพลัดยศ และสัญลักษณ์รูปเหรียญกษาปณ์เมืองสงขลา ยังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองสงขลาอีกด้วย โดยความหมายรวมของรูปเหรียญกษาปณ์เมืองสงขลานั้น จะมีความหมายถึงแหล่งความรู้และความร่มรื่นของชาวสงขลาค่ะ
Selamat pagi, nama saya Thanyalak Badea. Saya belajar kelas 6. Selamat datang murid semua ke Sekolah สงขลาวิทยาคม Terima kasih ค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงสีประจำโรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะคะ สีประจำโรงเรียนของโรงเรียนสงขลาวิทยาคมนั่นคือ สีน้ำเงินแดงนะคะ คติพุทธโยคาเวชเตภูริ ปัญญาเกิดได้ด้วยการกระทำค่ะ เมื่อเรากระทำดีปัญญาก็จะเกิดนะคะ เป็นสิ่งง่ายๆที่ทำได้นะคะคำขวัญค่ะ ประพฤติดี เรียนดี ดนตรีดัง กีฬาเด่นค่ะ คำขวัญประจำโรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะคะ จะบ่งบอกถึงความประพฤติของเด็กสงขลาวิทยาคม ที่มีความประพฤติที่ดี มีความขยันตั้งใจเรียน ดนตรีดัง เด็กสงขลาวิทยาคมของเราเนี่ยมีความสามารถพิเศษทางด้านดนตรี และก็กีฬามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งกระโดดข้ามรั้วหรือฟุตบอลค่ะ เอกลักษณ์ของโรงเรียนสงขลาวิทยาคมของเราเนี่ยนะคะ ก็คือศูนย์ธรรมศึกษานำพาคุณธรรมค่ะ ทุกๆสัปดาห์โรงเรียนของเราเนี่ยจะมีคาบธรรมศึกษาเพื่อสอนให้ เด็กนักเรียนในโรงเรียนสงขลาวิทยาคมของเราเนี่ยค่ะมีคุณธรรม ซื่อสัตย์มีจริยธรรมค่ะ แล้วก็ สิ่งที่อยากฝากนะคะ เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้ความสำคัญกับการศึกษา เพื่อก้าวหาอนาคตที่ดีค่ะ
Hi everyone, my name is Rungnapha Jilawanno. My nickname is Luknam. I'm studying in Mathayom 6. Welcome to สงขลาวิทยาคม School. ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้รู้จักวิสัยทัศน์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับคณะผู้บริหารงานที่ก้าวไกลกันค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านผู้อำนวยการพงศักดิ์สังถาวร เป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสงขลาวิทยาคมค่ะ และรองผู้อำนวยการนะคะมีสองท่านนะคะ คือ ท่านรองปรารถนาพลศรีและท่านรองวิศวเนตรเจริญสุขค่ะ ค่ะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับคณะท่านผู้บริหารกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับปัจจัยสนับสนุนการศึกษานะคะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่อาจจะขาดทุนทรัพย์นะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ โรงเรียนของเรามีทุนการศึกษามากมายเลยค่ะ เช่น นักเรียนในเขตบริการนะคะ นักเรียนที่สอบปรีม.1 ได้ลำดับที่ 1-3 นะคะ เราก็จะมีทุนการศึกษาให้ได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนสงขลาวิทยาคมในวิชาที่สนใจค่ะ ยังมีทุนเรียนดี โรงเรียนของเรานะคะ มีการมอบเกียรติบัตรเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงค่ะ ต่อมานะคะก็มีทุนเรียนดีต่อเนื่อง 3 ปีด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรายังมีมอบโล่เพชรสงขลาวิทยาคมนะคะสำหรับน้องๆม.4 นะคะ ที่จะศึกษาต่อในโรงเรียนสงขลาวิทยาคมของเราค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นทุนเรียนดีลำดับที่ 1-3 ของระดับชั้นต่อภาคเรียนนะคะ เราจะมีการยกเว้นค่าบำรุงการศึกษาด้วยค่ะ แล้วก็น้องๆคนไหนนะคะ ที่เก่งทางด้านทักษะวิชาการ การกีฬา หรือดนตรีนะคะ เราก็จะมีการมอบเกียรติบัตร แล้วก็ยกเว้นการบำรุงค่าศึกษาด้วยเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพินิดาภูวงศ์ชื่อเล่นชื่อแน่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่โรงเรียนสงขลาวิทยาคมรั้วน้ำเงินแดงของพวกเราเองค่ะ ค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะได้มีการทำโครงการ MOU กับสถาบันต่างๆ ค่ะ ก็คือ สถาบันพระบรมราชชนนีหลักสูตรพยาบาลศาสตร์ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยไต้หวัน หลักสูตรไฟฟ้ากำลัง การจัดการเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สถาบันปัญญาภิวัฒน์หลักสูตรธุรกิจการค้าสมัยใหม่ และวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการสิงหนครค่ะ ค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะก็ได้มีสวัสดิการนักเรียนก็คือ โครงการทุนปัจจัยพื้นฐาน ทุนเยาวชนคนดี ทุนมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ทุนปตทสผและทุนจากสมาคมนักเรียนเก่าค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะได้มีทุนต่างๆ อีกมากมายที่จะให้น้องๆ ได้มีทุนการศึกษาต่อค่ะ
โรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะคะได้เปิดสอนหลักสูตรต่างๆเนี่ยเพื่อรองรับความสามารถของน้องๆ ซึ่งนักเรียนชั้นม.1 นะคะมีทั้งหมดเนี่ย4แนวด้วยกันนะคะ แนวที่1นะคะจะเป็นห้องแนว SMA ซึ่งจะมีวิชาเพิ่มเติมมานั่นก็คือวิชาคณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจที่จะเรียนแนวห้อง SMA นะคะก็สามารถที่จะมาเรียนได้ที่โรงเรียนสงขลาวิทยาคมค่ะ แนวที่2นะคะก็จะเป็นแนว EP ซึ่งวิชาเพิ่มเติมนี่นั่นก็คือคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ น้องๆคนไหนนะคะที่สนใจทางด้านของภาษาอังกฤษเนี่ยก็น่าจะไม่พลาดกันเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเรานะคะมีคุณครูต่างชาติเนี่ยเข้ามาสอนน้องๆแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะคะที่ ไม่เข้าใจหรือว่าน้องๆคนไหนนะคะที่กังวลว่าจะพูดไม่ได้หรือว่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เราก็ยังมีคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษที่เป็นคุณครูคนไทยนะคะ คอยแนะนำคอยบอกน้องๆอยู่ ห้องเรียนแนวที่3นะคะจะเป็นห้องเรียนแนวกีฬานั่นเองค่ะ ซึ่งน้องๆคนไหนนะคะที่มีความสามารถและก็มีศักยภาพที่จะเรียนห้องแนวกีฬานะคะ โรงเรียนสงขลาวิทยาคมก็ได้มีการสนับสนุนเต็มที่ โดยที่มีพี่ๆของพวกเราเนี่ยทั้งที่จบไปแล้ว แล้วก็ทั้งอยู่ที่นี่นะคะ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งใน ประเทศไทยแล้วก็ในจังหวัดด้วยค่ะแนวสุดท้ายนะคะจะเป็นห้องเรียนแนวทั่วไปนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถที่จะ เลือกวิชาเรียนได้เป็นวิชาเรียนเพิ่มเติมค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเสริมสร้างทางด้านของการงานการด้านอาชีพ เช่น การทำขนม การทำสวน หรือแม้กระทั่งงานช่างงานฝีมือค่ะ น้องๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกพี่ๆชาวน้ำเงินแดงโรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะคะ ก็สามารถที่จะมาสมัครได้ในวันที่ 9-13 มีนาคมนี้ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะนั่นก็คือเว็บไซต์โรงเรียนสงขลาวิทยาคม และทางเพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์โรงเรียนสงขลาวิทยาคมค่ะ
สงขลาวิทยาคมสร้างสมคนดีมีปัญญาไว้พัฒนาบ้านเมือง เย้
ชื่นชมเชิดชูทุกผู้หมู่เหล่า ระเบียบดีมีวินัยไว้ชื่อนานนาว